คลิปนี้จะเป็นวิธีการ bind receive กับ รีโมท ซี ที ศูนย์ หนึ่ง ตัวนี้นะครับ วิธีการ bind เนี่ยขั้นตอนแรกเนี่ยให้เราเปิดสวิตช์ที่ receive โดยไม่ต้องเปิดสวิตช์รีโมทก่อน สมมติว่า receive ตัวนี้ติดตั้งไว้ในรถละนะครับ เดี๋ยวผมจะจ่ายไฟเข้าไปในนี้ เปรียบเสมือนว่ามันติดตั้งในรถแล้วเราเปิดเปิดสวิตช์ที่รถนะครับ receive ที่ยังไม่ได้ bind เนี่ย แอล อี ดี มันจะสว่างเป็นสีแดง วิธีการ bind ก็ให้กดปุ่ม bind ตรงนี้นะครับ มันจะมีสติ๊กเกอร์ปิดอยู่ นะเรากดลงไป กดแช่นะครับเนี่ยจนมันกระพริบเป็นสีเขียวสลับฟ้า ทีนี้เรามาที่รีโมท เราเปิดรีโมทนะครับ ปึ๊บ ที่รีโมทนะครับ เราจะเข้าไปที่ฟังก์ชัน ไปที่โมเดลก่อนนะครับ เอาไปที่ Advanced โทษโทษไปที่ Advanced นะครับ ไปที่ Advanced หัวข้อ Advanced แล้วก็วิธีบายมันจะเลือกบายได้สองแบบก็คือบายแบบเปิด Telemetry นะครับ หรือ บายแบบปิด Telemetry อันนี้ผมจะแบบบายแบบปิด Telemetry นะฮะเพราะยังไม่ได้ต่อ Telemetry ก็กดตรงนี้เข้าไปปุ๊บอ่า แล้วเราก็กดอีกทีออกปุ๊บ เรามาดูตรงนี้ เรามาดูตรงนี้ ไอ้ receive มันจะหยุดกระพริบแล้วฮะ มันจะกระพริบเป็นสีเขียวสลับแดง อันนี้ก็คือบายติดแล้ว สีเขียว ไฟสีเขียวหมายความว่าเราไม่ได้เปิดโหมด Telemetry นะครับ ทีนี้เราก็ปิดสวิตช์ที่รถได้เลยปุ๊บ อ่า แล้วเรามาเปิดใหม่นะ ตอนนี้บายเรียบร้อยแล้ว เรามาเปิดใหม่ วิธีเปิดก็เหมือนรีโมททั่วไปก็คือเปิดที่รีโมทก่อน นะครับ แล้วก็มาเปิดที่รถนะครับ อันนี้บายเรียบร้อยแล้ว ปึ๊บ พอบายเรียบร้อยแล้วไฟสีเขียวมันจะติดนิ่ง นะครับ อันนี้คือบายเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งาน ครับ